เพราะพงเป็นคู่แข่งอยู่ในแวดวงการเมืองอะ พง พงรู้สึกว่าแก๊ง YPP คือแบบอีดอกน่ากลัวมาก อีก สาม ปี
อืม
สาม ปี ห้า ปีเนี่ย คือพวกนางมาแน่อะ เออ แล้วแบบนางถูก
อืม
grooming มาแล้วอะ แล้วเท่าที่พงกวาดสายตามองแก๊ง YPP อะ โอ้โฮ คือบางคนแบบมาแบบครบองค์อะ
YPP
เออ
สอง เปิดรับสมัครแล้ว
วันนี้นายกอิงโพสต์เองเลยนะ
วันนี้
เหรอ?
ใช่ คือนาง
นายกอิง
เออ
อินกับ วายพี
โพสต์เองเลย
พี มากนะ เออ ไปดูได้ในที่แฟนเพจพรรคเพื่อไทยเลยครับท่านผู้ชม YPP ตะพานหิน มีไหม
คือมีคนบอกว่าพงปั่นจนนายกอนูต้องไปตะพานหิน พงไม่ได้ปั่นเปิ่นอะไรหรอก พงก็แค่ call out ในฐานะเป็น
คนตะพานหิน
คอนเทนต์ เออ คนตะพานหิน
นี่นี่อ่ะ YPP นะครับ มาแล้วนะครับ เปิดรับสมัครแล้วนายกอิงนะฮะ ก็โพสต์ว่าคนอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบอายุเกินไปแล้วนะฮะ
เออ
สมัครวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมประกาศผล สาม พฤศจิกา เวิร์กช็อป สิบสี่ถึงสิบหก และ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤศจิกาที่ เอส ซี Park นี้ สมัครเลย
วันวันที่พรรคเพื่อไทยจัดงานยกเครื่องอะครับ พงได้คุยกับแก๊ง
อืม
YPP อะครับ
อืม
คือ
อืม
เฮ้ย เออ เขา เขามีของเนาะ เขามีแบบ เขา
แก๊ง
อ้าว
มีความ
YPP คือ YPP รุ่นหนึ่งปะ
รุ่น หนึ่ง ครับ แล้ว แล้ว แล้วแก๊งหนึ่งที่พงเข้าไปคุยอะครับ เหมือนเขาเตรียมที่จะลงสมัครเป็น สส ที่ลำพูนครับ
ใช่
เขาก็เตรียม
โอ้เหรอ
คือ วายพีพีรุ่นหนึ่งอ่ะจะมีลงทั้งสกกรุงเทพด้วยนะ
ส่งพรอเจกต์อะไรของเขาเต็มไปหมดอืม
แล้วก็ลงสสด้วย
เออ
อืม
อ๋อหมายความว่า
อ่ะพงเล่าเล่าเล่ายังไงยังไง
อืม
หมายความว่าคนที่ ที่ไปสมัครโครงการ YPP เนี่ย มันคือเส้นทางการ Road to สู่การเป็นนักการเมือง อย่างเงี้ยเหรอครับ หรือว่ามาเป็น
ใช่ค่ะ
มาเป็นทีมงานหลังบ้านให้กับนักการเมืองอีกที
ใช่ ทั้งทั้งทั้งสองแบบแล้วแต่ว่า
ได้หมด
อ๋อ
พงถนัดแบบไหน
ได้หมดได้หมด
อ๋อ
อืม
ถ้าพงถนัดนะทำนโยบายพงก็ไปโหนดเอ่อออกแบบนโยบายพงเห็นแผนผังนั้นใช่ไหมเขามีสำนักนโยบายอ่ะ
ครับครับ
ของพรรคอ่ะ
ครับ
คือแผนผังวันนั้นเราจะเห็นโครงสร้างของพรรคที่ชัดเจนขึ้นว่า
อืม
อืม ๆ
มีเอ่อกองเลขา
มี
มีสำนัก
อืม
มีมีมีเรียกว่า
นโยบายมีฝ่ายยุทธศาสตร์
อืม
มีสี่สำนักอ่ะฝ่ายเลขาสภาอะไรนะสักอย่างอะฝ่ายกิจการสภาอย่างเงี้ย
อืม ๆ อืม
ฝ่ายกิจการ
ก็
อืม ๆ
สภา ซึ่งคุณจบ YPP อ่ะ
อืม
คุณไปได้ทั้งฝ่ายกิจการสภา คุณไปได้ทั้งสำนักนโยบาย
อ๋อ
คุณไปได้ทั้งกองสื่อสาร คุณไปได้
อ๋อ
อืม
ทั้ง เอ่อ เป็น เป็นแคนดิเดต
อ๋อก็เลือกลง
เพราะบางคน
อืม
ตามความถนัดได้เลย
ใช่
เออ แล้วอย่าง อย่างอย่างที่พงเจอเนี่ย
อันนี้มันตก มันมันมันตกสื่อสารอีกบล็อกหนึ่งอ่าอ่า
เออ ไป เป็นเป็นเป็นแก๊ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็น มีอยู่คนหนึ่งอะครับ มี สอง คน เอ่อ เขาตั้งใจจะไปลง สส. ที่จังหวัดลำพูนในพื้นที่เขต หนึ่ง เขต สอง เนี่ย มี มี สส. เพื่อไทยลำพูนอยู่แล้ว เออ เขาจะไปลงเขต หนึ่ง
อืม
ซึ่งท้าชน
สู้กับส้มเลยนะ
ถูกต้อง แล้วผมก็ถามเขาว่า "เออ แล้วเอาอะไรไปสู้วะ" อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบยูเป็นคนที่นั่นเหรอ อะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเขาเขาไม่ได้เป็นคนที่นั่น
อืม
แต่เขาไปลงพื้นที่ เขาเข้าไปแบบทำพรอเจกต์เกี่ยวกับลำหยงลำไย อะไรสักอย่างหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ แต่แบบ แต่พงสัมผัสได้ถึงแบบ
อืม
inner ของเขาอะ เออ ว่า เฮ้ย คือมัน มัน มัน มันใช้ ช มันใช้สมองในการคิดเดินหน้าการทำงานอะ มันไม่ใช่ว่าฉันจะไปลงสมัคร
อืม
ฉันจะเป็นผู้แทนของคนลำพูน น อย่างเดียว แต่มันมีสิ่งที่เขาอยากจะไปทำ
อืม
เขาอยากจะไปพัฒนาเขาอยากจะไป
เอ๊ะพี่เก๋ถ้าสมัครอ่ะมันต้องย้ายภูมิลำเนาหรือว่ามันต้องเกิดที่นั่นเป็นคนที่นั่นปะ
ต้องย้ายไปอยู่ที่นั่น
มันต้องมันต้อง
หนึ่งปีครับคุณแม่ ต้องไป
อืม
หนึ่งปีอืม
มีทะเบียนบ้านอยู่ในพื้นที่ที่เราจะลงสมัคร หนึ่ง ปี
อืม อืม
งั้นแปลว่าน้องคนนี้ต้องต้องเตรียมย้ายทะเบียนบ้านแล้วดิ
อ่า
ใช่ครับ ใช่ เขาพูดชัดเลยว่าเขาเขาเป็น
อ๋อ
เขา อ่า จะเสนอตัวเองเพื่อที่จะเป็นคนสมัคร ลง สส. เขต หนึ่ง ลำพูนของพรรคเพื่อไทย
อืม
อย่างงี้เลยแล้วมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็จะเป็นทีมงานอยู่ใน
อืม อืมอืม
YPP จะเป็นทีมซัปพอร์ตให้กับคุณพี่คนนี้
อ๋อ
โอ้เลิศ
อย่างเงี้ย
ก็อย่างที่บอกไปนะว่าคือ
เนาะ
คือ วายพี
เออ
พี มันไม่จำเป็นที่ว่าทุกว่าทุกคนจะลงสสนะคือคนที่ลงพื้นที่เก่งคุยเก่งก็อาจจะเป็นอยู่คนอยู่เบื้องหน้าแต่คนที่เป็นคนจัดทำข้อมูลวิกลยุทธ์วิธีคิดก็
อืม
มันก็เลยมีความหวังว่าเราได้เห็นคนรุ่นใหม่แล้วก็อย่างที่ชูวัฒน์บอกพงษ์เมื่อวัน
อือ ๆ ๆ
เมื่อวันอังคารน่ะถ้าเราดูอายุเฉลี่ยของของคนที่อยู่บนเวทีวันนั้นน่ะ
แคนดิเดต
เอออายุน้อยนะเราคนหน้าตาใสๆเยอะไปหมดเลยนะลูกคุณวิชาญมินชัยนันท์อย่างนี้ลูกเอ่อ
อา
นามสกุลธนิกุลที่อาจจะดูบอกว่าเออมากมายนะวันนั้นน่ะอืมเออเห็นอีกคนหนึ่งไหมเขาบอกว่าคนนี้ก็หน้าตาดีพงษ์
อืม
เอ่อหมอเ
ใครครับ
บึงกาฬ
ชียงใหม่หมอโจ้ไม่ใช่หมอโจ้หมอโจ้
หมอโจ้
อ๋อ
หมอโจ้ก็ทรงดี เออหมอโจ้ก็ก็เป็นคนทำงานในพื้นที่อันนี้เห็นว่าจะลงเชียงใหม่
อา
ไม่แน่ใจว่าเขตหนึ่งมันหรือเปล่าเลยนะเนี่ยโอ้
เขตหนึ่ง เขตหนึ่ง
อ๋อ
เขตหนึ่งเลยนะเขตหนึ่งเลยนะ
ใช่ หมอโจ้ทำทำ
เขตสลิ่มจัดเลย
เออๆ
พื้นที่มานานมากพี่เก๋
นะ
หมอโจ้อยู่ในทีม
อืม
อืม
นายกอบจ
อืม
สวกองอ่ะ
โอ้
อืม
อ๋อเนี่ยเนี่ยก็มีคน
แล้วตอนนี้ ตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่า เอ่อแคนดิเดตเพื่อไทยอ่ะ ทำทำคอนเทนต์ในโซเชียลมีเดียรัวๆและทำดีด้วยนะ
อือๆ
แขก
ๆ ๆ
อืม
เห็นเพจของแคนดิเดตเกือบทุกคนละรวมทั้งหมอโจ้ด้วย
อา
อ่า
ของเมโคราช
อ่า
อา
ของโบสุโขทัย
เออใช่
อืม ๆ
โอ้แต่ละคนแบบทำคือเขาเขาทั้งลงพื้นที่แล้วก็เขาใช้เครื่องมือออนไลน์ด้วยคือทั้ง on on ground แล้วก็ออนไลน์ไปพร้อมๆกัน อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นค่ะพงค่ะ
พงพงว่า ถ้าพงเป็นคู่แข่งอะครับ ถ้าพงเป็นคู่แข่งอยู่ในแวดวงการเมืองอะ พง พงรู้สึกว่าแก๊ง YPP คือแบบอีดอกน่ากลัวมาก อีก สาม ปี
อืม
สาม ปี ห้า ปีเนี่ย คือพวกนางมาแน่อะ เออ แล้วแบบนางถูก
อืม
grooming มาแล้วอะ แล้วเท่าที่พงกวาดสายตามองแก๊ง YPP อะ โอ้โฮ คือบางคนแบบมาแบบ ครบองค์อะ ครบองค์เลยอะ เรายังไม่เห็นสมองเขานะพงได้คุยแค่บางคนนะ
อืม ใช่
แต่ถ้าเราเห็นลักษณะทางกายหยาบคือแบบ คือเขา เขาเป็นแก๊งที่แบบดูมีแสง ดูมีแวว แล้วผมก็ถามเขาว่า "ยู ในเมื่อพรรคเพื่อไทยอะ
ดูมีของด้วยเนาะ
มันถูกมองว่ามันเป็นพรรคคนแก่อะ ยูแบบ แล้วยูมาร่วมทำไมวะ" อะไรอย่างเงี้ย มันดูเป็นคนเฒ่านะ
อืม
เออ เขาก็บอกว่าเขา appreciate กับ กับการคิดเชิงนโยบายของพรรคเพื่อไทยตั้งแต่รากเหง้า เขาว่าแบบเนี้ย
อืม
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 แต่แต่ไม่ได้แปลว่า
อืม
YPP มันมีแต่เอ่อความความความอะไรอะความเหมือนจะไฮโซจบเมืองนอกนะคะวาย
อืม ๆ
พีพีมีหลากหลายนะและเวลาที่คุณ
อืม
อืม
สมัครเข้าโปรแกรม YPP อ่ะเขาไม่ได้ระบุวุฒิการศึกษานะคะ
อ
สังเกตืปะ
ม
อ๋อเออเออ
คือวายพี พี ไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องจบเมืองนอกปริญญาโทปริญญาเอกไม่ใช่นะ
อือ ๆ ๆ ๆ
ทุกคนล้วนแล้วแต่มี แสงสว่างในตัวเอง
อา ๆ
คือบางคนก็อาจจะจบเมืองนอกแต่บางคนน่ะอาจจะไม่ได้จบอะไรมาเลยแต่ว่า
อืม
อืม ๆ
มีแคริสม่า มีบุคลิกมีความกระตือรือร้นมีสายตาที่แหลมคมมาจากชุมชนที่แบบโอ้ฉันรู้ปัญหาชุมชนในนี้ด้วย
อืม ๆ อืม
inner ฉันเองเหล่านี้
อืม
เมื่อมาทำงานการเมืองอะพงมันจะเป็นมันจะ
ครับ
blend เข้าด้วยกันไงเพราะว่าเราต่างต้องเติมเต็มซึ่งกันและกัน
อืม อืม
พวกเรียนจบสูงๆมาก็ไม่เคยเห็นโลกแห่งความเป็นจริง
ค่ะ
พวกอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงก็ต้องการเติมเต็มอะไรที่มันเป็นเอ่อ เป็นเป็นเป็นโลกแบบ พวกพวกที่จบจากในระบบ อ่ะมีการศึกษาในระบบ
อืม
หรือบางคนก็อาจจะเป็นสายบันเทิง สายบันเทิงอ่ะก็จะถูกก็จะเหมาะสำหรับงาน
อืม
networking ไงพง
อือฮึ ๆ
งานที่จะต้องไปงานเปิดตัวอันนั้นงานภาคประชาชนงาน
อืม
แอล จี บี ที งานอะไรอย่างเงี้ยงานสุราชุมชน
อืมงานสังคมอืมๆ
เอองานสังคมเพราะฉะนั้นน่ะอย่าอย่าไปคิดเยอะนะคะว่าคนเว้ยเข้า YPP ไม่รวยไปได้ไหมเออไม่จบเมืองนอกไป
อืม
อืม
ได้ไหมเราจะกลายเป็นตัวประหลาดหรือเปล่าไม่ค่ะ วายพี
อืม
พีต้องการความหลากหลายขอ
อืม
อืม
ให้
อืม
ขอให้มีองค์อยู่ในตัวจริงซึ่งองค์อยู่ในตัว
อืม ๆ
ใช่ใช่
เนี้ย มันไม่ได้มันไม่ได้มาจากแบบวุฒิการศึกษาไง
อืม ๆ
อ่า
อ่ะไม่แล้วไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามอ่ะมันก็จะทุกคนก็จะถูกถูกเอ่อเข้าโปรแกรมไปเพื่อ
มันอยู่ที่
อืม ๆ
เพื่อ training แล้วถ้าหากว่า
อืม
อืม
training แล้วคุณไม่ได้รับการคัดเลือกเข้าไปเป็นบุคลากรหรือว่าไปเป็นทีมงานอ่ะมันก็ไม่เสียหายไงพงษ์เพราะการ
อือๆ
training นั้นอ่ะมันก็จะเป็นความสามารถอะไรบางอย่างที่ติดตัวเราไปตลอดแล้วคุณก็จะ
อืม
อืม
มี connection กับพวก YPP ในอนาคตอ่ะสมมติว่า
อืมๆ
ถูก
พี่เข้า YPP รุ่นสองแล้วพี่อ่ะไป pitch งานอะไรที่ตามกิจกรรมเขาไม่ผ่านแล้วพี่ก็ไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวสมมติว่าอีกห้าปีข้างหน้าพี่ก็อาจจะรู้จักนักการเมืองหรือสสที่พี่ก็อาจจะในฐานะเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะมันก็ต้องกลับมา
อืม ๆ
connect เพื่อทำอะไรบางอย่างพี่ก็อาจจะบอกว่าเธอเธอกฎหมายสุขาภิบาลของเทศบาลนี้มันไม่
อืมๆ
work ฉันในฐานะร้านก๋วยเตี๋ยว
อา
ใช่
อ่ะฉันฉันรู้สึกว่า
ขอเสนออืม
กฎหมายเนี้ย มันต้องปรับนะมันจุกจิกเกินไปผู้ประกอบการไม่โอเคคือนึกออกมามันจะเกิดระบบนิเวศอะไรบางอย่างที่
อืม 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 อืม
สร้างการเมืองที่เป็นเครือข่าย
อา
และ
ใช่
และแก้ pain point เรื่องบางอย่าง
เขาคำว่าเครือข่ายที่ไม่ใช่เป็นแบบว่าเป็นใช่ มันไม่ใช่เป็นเครือข่ายที่ทุกคนมองว่าเป็นเครือข่ายที่เอื้อกันนะ แต่ว่าเป็นเครือข่ายที่คนรู้จักกันเหมือนกับ
อืม
มันไม่ต่างเลยกับที่พวกคุณเอ่อทวินหา เจ พี ดี วปอหรอก มันคือการสร้าง connection ระหว่างการที่
อื ม ๆ ๆ
ทำให้คนรู้จักกัน
อืม
แม้ว่าวันข้างหน้าคุณอาจจะไม่ได้เป็นนักการเมือง แต่ว่าคุณเป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง เสียงของคุณ
อืม
คุณก็ยกสู่โทรหาเพื่อน เฮ้ยแก เออทำไมจังหวัดอื่นเขามีไอ้นี่แล้วทำไมจังหวัดฉันไม่มีอะไรแบบนี้เลยสมมติสมมตินะเออ
อืม ๆ
มันก็สามารถที่จะ
อือๆๆ
หรือหรือสุดท้ายก็จะกลายเป็นแบบว่าเครือข่ายของเอ่อผู้ประสานงานพรรคในจังหวัด
เออ
อา
ต่างๆมีคนบอกว่าคนที่พงเจอชื่อชัยณรงค์ภู่พิสิทธิ์ก็คือเป็นบ้านใหญ่ลำพูน
ครับ
อืม
อยู่แล้วหรือเปล่า
อืม อืม
ไม่ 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 ไม่บ้านใหญ่ครับ
อืม
เหรอ
เป็นใช่
อืม
อืม
ไม่บ้านใหญ่
อืม อืม
เพราะฉะนั้นอันเนี้ย
ลำพูนเหรอ
คืออันนั้นคือเขตสอง
เออ
ครับ นั้นคือลำพูนเขตสอง
เอ่ออ๋อชัยณรงค์
อืม
ชัยณรงค์ภู่วิสิทธิ์อะ
ภู่พิสิทธิ์เขาเป็นเขาเขามีคนเขามีเจ้าถิ่นอยู่แล้ว